สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราใส่ชุดโกโกวา แต่ทำไมของพี่ปอมันเสื้อมันไม่มีสีเหลืองอะทุกคน ใครทำเสื้อสีเหลืองได้ไหม มันทำได้ปะหรือได้เท่านี้ อ่ะ บอกด้วย แล้วก็พี่ปอจะทำเป็นสไตล์อื่นนะ นี่ ชุดโกโกวา มันก็จะเป็นสีเหลือง แล้วก็สีส้ม มันก็จะมีประมาณสองสีเนี่ยเนาะ แต่เราเอามาเป็นแบบอื่นแบบ เฮ้ยที่บ้านเราไม่มีไง ที่บ้านเราแบบแม่ไม่ซื้อให้อะไรอย่างเงี้ย พ่อไม่ซื้อให้ แต่เราเอาแบบเอามาทำเอง ใครมีเสื้อสีเอ่อสีสีอะไรนะ สีเหลือง กระโปรงสีส้มหรือกางเกงสีส้มอ่ะ เฮ้ยมันเป็นได้ปะ มันเป็นได้ปะถามจริง ได้เนาะ ได้ใช่ไหม เออลองเอามาใส่ดูดิ เฮ้ยอยากเห็นเหมือนกันนะ บ้านพี่ปอไม่มีเสื้อสีเหลืองเลยอะกระโปรงสีส้มมีไหมอะ <laughs> วันหลังลองมาใส่ดูดีกว่าว่าเฮ้ยมันจะเป็นโกโกวาแบบไหนนะเนี่ย เออน่ารักคงน่ารักเนาะ กระโปรงสีส้มเสื้อสีเหลือง เออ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 เดี๋ยวลองเนาะ เดี๋ยวไปขุดตู้เสื้อผ้าก่อน <laughs> เออเดี๋ยวลองไปขุดตู้เสื้อผ้าก่อน ใครยังทำหัวโตไม่เป็น นี่ พี่ปอมาทำแล้วมันเหมือนการ์ตูนมากเลยอะทุกคน ไอหัวโตนี่ไปซื้อจากร้านค้านะทุกคน แล้วก็เอามาใส่นะ มันจะเป็นหัวโต เฮ้ยแอบกลืนน้ำลาย <laughs> เฮ้ยน่ารักเหมือนการ์ตูนเลยอะดูดิทุกคน เออ ถ้าใครยังไม่เคยทำก็ลองทำนะ เดี๋ยวพี่ปอจะให้มันเต้นนะ แบบน่ารักน่ารักนะ แบบพวกเนี้ยมันตามติดมากเลยทุกคน นี่โอ้โหน่าร้ายกาจมากเลยร้ายร้ายน่าร้ายๆแต่เต้นอะเหมือนโดนบังคับอะ <laughs> เหมือนครูให้เต้นงานโรงเรียนแล้วเราแบบไม่อยากเต้นอะทุกคน นี่มีใครไม่อยากเต้นงานโรงเรียนป่ะมีป่ะไม่มีหรอกเนาะเพราะว่าต้องเต้นเพราะอะไรชุดมันสวย ตอนนี้ไม่มีแล้วเดงานโรงเรียนนะเพราะอะไรโควิด <laughs> มีโควิดอดเต้นเลยทุกคน โอเค ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า น่ารักมากลองไปเล่นกันดูนะ สวยพี่ปอชอบ